อาณาจักร สี่ร้อย ไร่ แอน สิเรียม ใหญ่โตอลังการ อาณาจักร สี่ร้อย ไร่ เดินทั้งวันก็ไม่ทั่ว แต่งงานครั้งที่สาม ชีวิตดีดุจเจ้าหญิง อยู่ในวงการบันเทิงมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ สำหรับนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ แอน สิเรียม ที่กลับมาเปรี้ยงปร้าง กับการเล่นซีรีส์สุดสวย และยังมีคู่จิ้นให้แฟนๆ ได้พูดถึงจนติดเทรนด์ แต่กว่า สามสิบ ปีที่โลดเล่นอยู่ในวงการ เจ้าตัวไม่เคยเปิดบ้านให้ได้เห็นกันเลย แอน สิเรียมก็ยอมเปิดบ้านให้ชมเป็นครั้งแรกในรายการ ซึ่งก็ทำเอาโดนแซวตั้งแต่ต้นรายการว่านี่บ้านหรือคฤหาสน์ เพราะอลังการงานสร้างมากๆ บนเนื้อที่สุดกว้างขวาง โดยเป็นบ้านที่ตั้งอยู่บางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี นอกจากพื้นที่จะกว้างขวางแล้ว ยังมีทั้งสระว่ายน้ำ สนามเทนนิส ฟิตเนส และบ้านหลายหลังตั้งอยู่รวมกัน พร้อมตกแต่งสไตล์รีสอร์ท ท่ามกลางความร่มรื่น ของต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกไว้เต็มพื้นที่ ซึ่งแอนเผยว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อาศัยอยู่เอง โดยมีการเปิดให้เช่าด้วย ส่วนบ้านพักของแอน แยกออกมาต่างหากอีกหลัง มีห้องทำงานสไตล์เรียบๆ เน้นเฟอร์นิเจอร์ไม้ ตกแต่งอย่างเรียบหรู ราวกับห้องพักในรีสอร์ทระดับ ห้า ดาว นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สวนให้พักผ่อนชมวิวสวยๆ และสวนผักที่เจ้าตัวปลูกและดูแลเอง โดยมีครบทั้งสวนผักสวนครัวและต้นไม้นานาชนิด แอนยังเผยว่า จัสติน สามีเศรษฐีชาวอังกฤษ จัสติน สามีเศรษฐีชาวอังกฤษ เป็นคนเจ้าระเบียบแบบน่ารัก ทำที่นอนเองตั้งแต่อยู่อังกฤษ เก็บที่นอนเป๊ะมาก เราทำเตียงไม่ตึงเขาก็สอน จนแม่บ้านที่อยู่ร่วมกันมา สามสิบ ปี ยังบอกว่าไม่เคยเห็นใคร ทำที่นอนได้ดีกว่าเขา มีคนมองว่าเราแต่งงานถึงสามครั้ง เพราะขาดความรักไม่ได้ คนทุกคนไม่มีใครที่ไม่อยากจะมีความรัก เพราะความรักมันแตกต่างออกไป เราเองก็รักลูกอีกอย่าง รักสามีอีกอย่าง รักแฟนอีกอย่าง แต่แอนแต่งงานครั้งที่หนึ่ง เราก็จบกันด้วยดี เรามีลูกด้วยกันหนึ่งคน คนที่สองไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเราใช้เวลาศึกษากันน้อย คนที่สาม หลังจากนี้คงไม่มีแล้วล่ะค่ะ เพราะอายุก็จะห้าสิบแล้ว เอาจริงๆ แอนก็ไม่อยากจะจดทะเบียนสมรสเป็นเรื่องเป็นราว แต่สามีบอกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเขา เพราะเขาเองก็ยังไม่เคยแต่งงานมาก่อน ตอนนี้แต่งงานกันมาสี่ปีกว่าแล้ว การแต่งงานครั้งที่สาม ตัวเราคิดว่าคือความรักครั้งสุดท้าย ทุกครั้งที่เราแต่งงาน เราก็คิดว่าความรักครั้งสุดท้าย เราตกลงปรงใจกันแล้ว เราก็อยากจะอยู่กันไป จากกันข้างหนึ่ง ถามว่าการมีคู่ดีกว่าไม่มีคู่ใช่ไหม มันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ ก็ลองใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แต่จังหวะมันมาเจอก็ช่วยไม่ได้ เมื่อเราเจอคนที่ใช่ แล้วคิดว่าใช่ เราก็เลยตกลงใช้ชีวิตร่วมกัน